สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับ Sony เอ หกพันสี่ เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงในโหมด A นะครับโหมด A ที่อยู่ใน Sony เอ หกพันสี่ นะครับซึ่งโหมด A นั้นเอาไว้ใช้ตอนไหนนะครับ ก็โหมด A นะครับ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะสามารถปรับค่ารูรับแสงได้นะครับ หรือว่าค่า F ได้นะครับ โดยที่ Speedshutter นะครับ มันก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับ แม้ว่าเราจะปรับค่า F สูงหรือต่ำนะครับ ค่า Speedshutter มันก็จะหมุนตามเราเองอัตโนมัตินะครับ ก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับในการที่จะถ่ายแบบปกตินี่แหละเนาะถ่ายทั่วไปมาดู สมมุตินะครับเราตั้งค่า Iso นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตั้งค่า F ไว้ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็หมุนดูนะครับ แล้วแต่แสงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่าของ Speedshutter นะครับ ก็จะปรับนะครับตามแสงนะครับที่เราเห็นนะครับ เพื่อที่จะได้คุณภาพของภาพนะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ ให้มันอยู่ในสถานะที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เนี่ยอย่างตรงนี้มีแสงเพียงพอนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งต่อสามร้อยยี่สิบ นะครับนี่ถ้าสมมุติว่าหันเข้าไปหาแสงนะครับ ก็จะอยู่ที่สปีด หนึ่งต่อสี่พัน เลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ครับก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วนะครับสำหรับการถ่ายรูปด้วยโหมด A นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าโหมด A ถ้าสรุปแบบง่ายๆแล้วนะครับ ก็คือการปรับค่า Speedshutter แบบอัตโนมัตินะครับ มันก็คือโหมด A ก็คือมันจะสามารถจับวัตถุได้อย่างรวดเร็วแล้วก็อัตโนมัตินะครับผมผมจะลองถ่ายนะครับด้วย Iso นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เทียบกับ Iso สัก หนึ่งพัน ละกันนะครับครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมาเหมือนเดิมครับ ก็อยู่กับเมย์นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ Iso นะครับ หรือว่าความไวแสงของเจ้าตัว Sony เอ หกพันสี่ ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆความไวแสงหรือ Iso